ก้องซดพชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สดสดร้อนค่ะกับก้องซด
ครับผม พชร์มูนะครับ
ค่ะเราเจอเราที่ค่ะทุกวันจันทร์ศุกร์เลยวันนี้วันศุกร์แล้ววันสุดท้าย
ใช่ ใช่
เจอที่วันจันทร์เลย
วันจันทร์เลยนะครับ 12:30 น.ถึงบ่ายโมงตรงนะครับ มาดูเราสองคนเจ้าแจ้วพาไปกินอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็พาไปมู
อ่ะ พาไปมูเตรู
ใช่และที่สำคัญคือ เมาส์คนนู้นคนนี้แนวถนัดของเรา
อ่ะวันนี้บอกมีข่าวก่อนเลยเรื่องแรกเลยต้องเสียใจด้วยนะคะกับญาติของผู้เสียชีวิตเนาะ
ใช่ สลดใจมาก
ในผับนะชื่อดังเมืองสัตหีบพี่พศ
ใช่
ซึ่งก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อคืนนะคะตอนประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะ
ผับชื่อ Mountain B ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ชื่อดังนะผับอ่ะ
อ๋อก็ใช่ไง
อ๋อเห็นบอกผับชื่อดัง
ก็คือพูดชื่อเขาบอกว่า
ชื่อ Mountain B
มันเป็นชื่อที่ดังที่เมืองเป็นชื่อแบบที่โด่งดังในเมืองสัตหีบ
อ๋อเราก็เอ๊ะผับชื่อดังมันไม่ใช่ดูข่าวมันไม่ใช่ผับชื่อดังนี่
พี่รู้เรื่องไหมเป็นเรื่องยังไงเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ตอนเกือบตีหนึ่ง
ก็คือเที่ยวกันอยู่โทนี้พอเห็นฉากนี้แล้วนึกถึงไอ้นั่นเลยนะซานติก้านะ
คือ
ซานติก้าเมื่อ10 ปีที่แล้วว่าที่แบบว่าในกรุงเทพอะแถวเอกมัยไงที่ไฟไหม้เหมือนกัน
หนูอยู่รู้สึก
อันนั้นไฟไหม้วันนี้นั่นเลยนะวันปีใหม่นะ
วันปีใหม่เขาดาว
5 4 3 2 1ตู้หมูตายแล้ววิ่งออกมากันแบบ น่าสงสารมากอันนี้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซากนะ
สงสารเลยอ่ะ อันนี้เขาเป็นอาคารชั้นเดียวนะพี่เนื้อที่กว่า 3 ไร่นะคะเขาบอกว่าจริงๆตอนที่ขอไว้ตอนแรกอ่ะ
เกิดอีกแล้วใช่ เป็นร้านอาหารใช่
ไม่ได้ขอเป็นผับนะ ขอเป็นร้านอาหาร
ร้านอาหารแล้วตรงท้าย
แล้วเราก็เปิดเป็นผับ
ทำไปทำมากลายเป็นผับพี่ว่ามันไม่เหมือนแบบผับเลยนะมันเหมือนแบบโรงนาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคือ
ลงเบียร์เปล่า
โรงแบบนาสร้างไปแบบว่าต่อกันไปแล้วเธอพี่ก้องเห็นประตูทางเข้ามาทางเข้าทางออกรูเล็กมาก
เนาะ
รูเล็กมากแล้วคนแบบทะยาน
พี่รู้ไหมว่ามันเกิดไฟจากต้นเหตุจากอะไร
ยัดทนานกันเข้าไปแน่นเลยโอ้ยยัดทนานภาษาโบราณมาก
เขาบอก 100 กว่าคน
ยัดเยียดกันเข้าไป ไม่แต่มันเล็กไงพี่ก้องแล้วแบบว่าเข้าใจไหมว่าพอไฟมันมาเนี่ยมันมาเร็วไงแล้วไอ้ข้างๆที่เขาทำอ่ะมันไม่เก็บเสียงชาวบ้านก็มาด่าตอนแรกเขาก็เลยเอาโฟมไปอัด
เก็บเสียง
ด้านข้างเพื่อเก็บเสียงทีนี้แหละโฟมก็คือเชื้อไฟอย่างดี
แล้วมันเกิดอะไรเกิดขึ้น
มันก็เกิดว่าอยู่ๆก็มีเสียงระเบิดมาข้างเวทีซึ่งตรงนั้นมีดีเจอยู่ด้วยแล้วบอกไฟมันจะมาจากทางซ้ายมือของเวทีแล้วคนใหญ่คนที่เสียชีวิตจะอยู่หลังๆใช่อยู่หลังๆแล้วประตูหลังอ่ะล็อกด้วยล็อกโซ่เอาไว้ประตูทางออกรูก็เล็กอยู่แล้วยังไปล็อกอีกแล้วทีนี้พอไฟไหม้มาทุกคนก็ตื่นหมดเลยสิโล่งเหล้าไม่มงไม่เมาแล้วหาทางออกการเหยียบกันตายก็มีฟันพอควันมันมาทีนี้ก็สำลักฟัน
นี่เรารู้เรื่องหมดเลยนะเนี่ย เขาบอก ตอนนี้เสียชีวิตกี่คนเลยพี่พศ
คนมาเสียชีวิตกันข้างหน้าประตู เยอะมากเกือบ 20 คนใช่
ออกไม่ได้อะเนาะ
เหมือนตอนสติก้าไปเสียชีวิตอยู่นี่ก็ในห้องน้ำก็มีเป็นคนไปหลบเสียชีวิตอยู่นะเป็นผู้ชาย2 คน
เขาบอกบางรายเนี่ยนะนอนตายอยู่ข้างบูธดีเจในสภาพที่ถูก่ไฟโทษนะคุณผู้ชมถูกไฟคลอกไหม้ร่างหมดเลยเกรียมทั้งตัวเลย
ใช บางคนวิ่งออกมาไฟยังไหม้ตัวอยู่เลยพี่ก้อง
เมื่อคืนเหรอ
ใช่วิ่งออกมาไฟไหม้เต็มตัวเลย
นี่พูดเองหรือเรื่องจริง
เรื่องจริงจะไปโกหกทำไมเหมือนซันติก้าเลยวิ่งออกมาก็ไฟไหม้เต็มตัวแต่จะบอกให้เลยว่าไอ้อย่างเงี้ยสั่งไอ้ ใครที่รับผิดชอบตรงนี้อยู่อ่ะต้องดูแลไอ้สถานที่เที่ยวอย่างเงี้ยให้ทั่วถึงไม่ใช่เป็นข่าวทีก็ดูทีเป็นข่าวทีก็ดูทีแล้วคนที่มันแบบเจอครั้งต่อไปอ่ะก็ตายสิ เราก็ต้องตรวจดูว่าทางออกทางเข้าให้มันแบบว่าเข้าใจไหม
เขา ตรวจหรือเปล่าเขาได้ไปตรวจมั้ง
ก็ไม่จะตรวจไงถึงได้ล็อกประตูเล็กประตูน้อย
ไม่ใช่หมายถึงว่า คนที่มีหน้าที่ในการดูแลเกี่ยวกับ
คือ
การดูแลผับเผิบพวกนี้เขาตรวจเขาอาจจะตรวจัแล้วนะ
ม นต้องเกี่ยวกับพวกแบบไอ้นั่นน่ะพวกที่ดูแลในการท่องเที่ยวไอ้ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าใช่การท่องเที่ยวนะพี่พศ
ไม่ใช่การท่องเที่ยวหมายถึงว่าพวกที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ว่าการท่องเที่ยวเราหมายถึงว่าพวกที่เที่ยวมันไม่รู้ว่าขึ้นอยู่กับหน่วยไหนแต่คุณต้องดูความปลอดภัยของคนที่เข้าไปเที่ยวด้วยไม่ใช่ว่าสับแต่ว่า
เขาอาจจะดูแล้วแล้วก็พอตอนหลังจากเขากลับไปก็มาทำแบบเดิมหรือเปล่า หรือพี่คิดว่ายังไง
ก็นี่แหละ ก็ต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาเล่นข้อหากับเจ้าของผับให้หนักๆ
หรือ แล้วก็เล่นแล้วก็ต้องอีกอย่างหนึ่งต้องสืบสวนกับคนที่เป็นเจ้าเป็น
เล่นจริงๆนะไม่ใช่เล่นแต่ออกข่าวว่าเล่นแล้วพอจริงๆก็ไม่เล่นเขาแต่คนที่เจ้าของซันติก้าเขาก็โดนหนักนะตอนนั้นน่ะ
สงสารเขาพี่อันนั้นเขาก็รู้
ไม่เขาโดนหนักไม่ตอนนี้เราก็ต้องช่วยกันแล้วล่ะเพราะว่าไหนๆว่าห้ามเที่ยวไม่ได้ก็ต้องดูแลความปลอดภัยกันไม่ใช่ประตูเล็กเท่ารูหนู เวลาออกต้องตะแคงออกด้วยนะพี่ก้องที่เที่ยวบางที่อ่ะ
พี่เคยไปเหรอ
ฉันเคยไปที่เที่ยวบ่อยบางทีมันต้องบางทีมันเข้าเนี่ยมันต้องตรวจดูตรวจบัตรอะไรเข้าทีละคนเข้าทีละคนพอไฟไหม้ปุ๊บอีโซ่นั้นก็หากุญแจกันไม่ทัน อันนี้มันเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนไทยอีกแล้วอย่าไม่ใช่ว่าวัวหายแล้วล้อมคอกวัวหายแล้วล้อมคอกต้องล้อมคอกก่อนที่วัวมันจะหายนะครับ
อ่ะ
อ่ะ
ก็เสียใจด้วยนะคะ
ก็แสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียไปด้วย
ก็ฝากคนที่ดูหน้าที่ดูแลค่ะ
ครับผม
คงอ่านข่าวนะอธิพรไม่ทันแล้วล่ะค่ะ
อ่ะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
บ่นแค่นี้หมดเวลา
คงฝากนะคะสำหรับผู้ที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยของ
ช่วงหนึ่งแล้วเหรอ อ่ะ
ผู้ที่ท่องเที่ยวอยู่ในยามราตรีก็ต้องฝากดูกันด้วย
ใช่แล้ว ก็ต้องให้กำลังใจน้องแนทที่หาเงินผ่อนบ้านให้คุณแม่นะคะปิดบ้านไปแล้ว
ปิดบ้านไปแล้ว ปิดหนี้สินหมดแล้วตอนนี้เขาบอกเขาจะเช่าบ้านอยู่คือณฐิพรเนี่ยเขาถูกยึดบ้านไปเพราะว่าเขามีหนี้สินที่เขาไม่รู้ตัวเขาต้องเอาเงินที่เงินเก็บทั้งหมดเนี่ยไปปิดหนี้ให้หมดเขาก็เลยถูกยึดบ้านที่คุณตาคุณยายซื้อคุณตาคุณยายอยู่ตอนนี้เขาก็เลยใช้วิธีการคือไปเช่าห้องอยู่แทนสงสารน้องแนทมากเอาใจช่วยนะคะน้องแนทสู้ๆ
อืม อืม ใช่ ใช่ก็สู้กันไปมีชีวิตอยู่ก็สู้กันไป
พี่ก็ต้องสู้เธอก็ต้องสู้ทุกคนน่ะ
ใช่อ่ะโครงการหลวงอย่าลืมไปกันนะ 4-14 เซ็นทรัลเวิลด์นี้นะครับผลผลิตของเกษตรกรจากยอดดอยสู่กลางกรุงนะครับ ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์กว่า 3,000 ชนิดเลยนะคะโครงการหลวงปี 53 เนี่ยจัดวันที่ 4 ถึง 14 สิงหาคมนี้
อ่ะ
ไปได้เลยเซ็นทรัลเวิลด์
จ้ะ
นะคะตอนนี้ต้องไปเที่ยวกันเลยเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเยอะมากๆน่าช้อปปิ้งน่าซื้อของแล้วถ้าเกิดอยากที่จะไปนะคะ
ใช่
ก็ไปดูเลยตั้งแต่เช้าเปิดมาจนถึงเลิกไป 2 ทุ่มอะเนาะก็เปิดตลอดเลยว่าของดีจริงๆจากโครงการหลวงนะคะพลาดไม่ได้
พี่ก้องตอนนี้เบรกแรกต้องพักแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปกินในนี่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแถวศรีวรากันนะครับอ่ะเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
หมดเวลาเหรอคะพี่
หมดแล้ว
นี่แค่บ่นข่าวจะหมดแล้วเหรอ
ใช่
ใช้งงเลย
เขาชูนิ้วตั้งแต่ 5
ก็พี่โพสต์แบบบ่นยาว
ไม่ใช่เราก็ต้องบ่นให้เขาทำกันจริงๆบ้างเอ้าไม่เบรกเหรอคะ
เบรกค่ะเบรกค่ะ
เบรกคะเข้าไปสิคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะกล้องมาตามที่พจน์อานนท์นัดแล้วนะคะแต่ไม่รู้แกหายไปไหนนะคะกล้องมาตรงนี้ข้างหน้าก็คือสี่แยกศรีวรานะคะมาร้านอาหารนัดพบโภชนานะคะเพราะแกบอกว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่นี่อร่อยนะคะแต่ตอนนี้พี่พจน์ไม่รู้อยู่ที่ไหนหายพจน์อยู่นะคะอ้าวพี่พจน์มานี่เลย
ได้แล้ว
ตายแล้วทำอะไรเนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยว
ก็นัดเจอหนูหน้าร้านไม่ใช่เหรอ
หิวหิว
ตายแล้วมาแอบกินไม่บอกน้องสักคำหนึ่งเลย
ไม่จะได้กินเยอะหน่อย
พี่พจน์มาที่นี่ร้านอะไร
ตอนนี้ นัดพบโภชนานะครับอยู่ตรงนี้
สี่แยกศรีวรา
ศรีวรา
วันนี้ของเด็ดอะไรพี่พจน์บอกสิ
เขามีก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรมะนาวแล้วก็มีเย็นตาโฟเนี่ย
อ่ะงั้นตอนนี้ไปเจอพี่ติ่งดีไหมพี่พจน์พี่ติ่งคะ
ได้ พี่ติง
พี่ติ่งอยู่ไหนพี่ติ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ติ่งนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ของพี่ติ่งใช่ไหม
ใช่ของคุณแม่ค่ะ
เปิดมานานยังพี่ติ่ง
30 ปีค่ะ
เปิดมา30 ปีแล้วเหรอพี่ติ่ง
30 ปีค่ะ
โอ้พี่พจน์30 ปีแล้วพี่พจน์จุดเด่นของพี่ติ่งคืออะไรคะจุดเด่น
ก็คือร้านเราอ่ะเป็นหมูเด้งอร่อยนะคะ แล้วก็ใช้มะนาวแท้ค่ะ
อ๋อ
จุดเด่นของเขาคือหมูเด้ง
ค่ะ
30 ปีแล้วมีอะไรบ้างพี่ติ่งรายการอาหาร
รายการอาหารก็จะมีพวกเย็นตาโฟต้มยำเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งหรือจะเป็นลูกชิ้นรวมลวกก็ได้ค่ะ
เห็นขายแบบนี้ขายมา30 ปีมันต้องมีอะไรไหมพี่พจน์
มีต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้อยู่ทุกวันให้ขายดีเนี่ยมันอะไรอะคะ
อ๋อมีค่ะ อยู่ทางด้านในค่ะ
อยู่ตรงอ๋อพี่ไข่วางตรงนั้นเห็นแล้วเห็นผ้ายันตรงนั้น
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
แล้วตั้งแต่เอามาไหว้เป็นไงบ้างพี่
พอตั้งแต่เอามาไหว้ก็ทำให้ลูกค้าเพิ่มขึ้น แล้วก็มีโชคมีลาภเล็กน้อยอะค่ะ
อ๋อ แล้วเวลามาไหว้พี่ถวายอะไรคะ
ก็ถวายเป็นน้ำแดงแล้วก็ขนมเปี๊ยะ
ไข่นี่จะชอบขนมเปี๊ยะใช่
มีชุดทหารชอบไหมชุดทหาร
ชุดทหารขนมเปี๊ยะของเล่นปืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ น้ำแดง
งั้นแต่พี่พศขาหนูต้องขอลองกินหน่อยพี่พศกินแจงหนูไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ได้เดี๋ยวยังกินไปสองคำเองพี่ก้องมาพอดีอ่ะเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารแล้วไปลองชิมกัน
หนูขอเส้นหมี่เย็นตาโฟ
ค่ะ
อ่ะเพื่อจะเอาอะไร
เจ๊หมีสั่งไปแล้วครับผม
โอเค
ค่ะ
เป็นไงบ้างรสชาติหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งไงหมูเด้ง
เนี่ยหมูเด้งหมูเด้งอร่อย
อร่อยไหม
ใช่
ถูกปากไหมรสชาติของต้มยำเป็นไงพี่
ก็เป็นต้มยำแบบ มะนาวจริงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องปรุงเลยนะเนี่ย
ได้เลยเหรอพี่พศ
ได้เลย
แล้วหมึกกรอบมีปลาหมึกกรอบล่ะ
ปลาหมึกกรอบสั่งพิเศษเขาธรรมดาเขาไปใส่กับเย็นตาโฟ
ใหญ่ โอ้ถ้าอร่อยทำไงพี่พศหาทำท่ายังไงคะ
อร่อยมากค่ะ
ตาหนูนะของหนูนะพี่พศเป็นเย็นตาโฟนะคะแล้วก็มีหมูเด้งนะคะพี่พศ
ว่าแต่ลืม
แล้วก็มีนี่ มีเต้าหู้กรอบ มีปลาหมึกโอ้โหปลาหมึกนะคะ
ปลาหมึกกรอบ เขาเรียกปลาหมึกกรอบหรือปลาหมึกแช่นะ
ปลาหมึกกรอบก็ไม่รู้
ใช่ปลาหมึกแช่ด้วยปลาหมึกกรอบด้วย
อ่ะเดี๋ยวลองกินน้ำก่อนนะน้ำซุป อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติดีไม่ต้องปรุงเลยยังไม่ปรุงเลยนะ
ไม่ปรุงผมก็ไม่ได้ปรุง
ไม่ปรุงเลย
ปลาหมึกชิ้นใหญ่นะพี่ก้อง
มาก เมืองอร่อยมากชิ้นใหญ่พอดีคำมาก
ร้านนี้ยังไงคะพี่ก้อง
มอบรางวัลจริงคะ
อร่อยจนต้องยกซดนะคะบอกเลยว่าอร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ พี่พศนั่นพี่ไก่ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วข้างบนมีอะไรอีกอะ
เพราะมันมีเยอะมาก
มีกังหันด้วยนะ
เทพทันใจกังหัน
กังหันแจ มีกังหันแจกงด้วย
เหรอ
กังหันจากฮ่องกงนั่นน่ะ
อ๋อ
สีทองอ่ะเป็นกังหันรับจากฮ่องกง คุณมาเกี๊ยวพี่ว่าเกี๊ยวไหม
เฮ้ยเขาเคี่ยวมาให้ชิม
เกี๊ยวขาวยังมีเกี๊ยวกรอบด้วยนะคะไอ้พวกลองกินดูค่ะ เป็นไงฮะหืนไหมหืนไหม
กรอบ เกี๊ยวกรอบใช่ไหมเป็นไงบ้างกรอบ
หืนไหม
ไม่เหินไม่เหิน
เมื่ออร่อยกันแล้วนะคะไปพี่พศขาเราต้องไปมอบภาพมงคลภาพพี่พศกับภาพกล้องกันแบบภาพรวยภาพเฮงกันไหมครับพี่พศขาไปค่ะ พี่ติ่งขาพี่พศเป็นไงบ้างคะทานแล้ว
ค่ะ
ก็อร่อยนะครับก็เลยเอาภาพมงคลมาฝากพี่ติ่งไว้ติดไว้ที่ในร้านนะครับว่า
อ๋อ ค่ะ
ว่าใครมาชิมร้านนี้แล้วก็มีรูปนี้ก็ยืนยันว่าอร่อย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ร้านพี่ติ่งเนี่ยเปิดทุกวันอะไรครับพี่
เปิดจันทร์ถึงเสาร์ค่ะหยุดวันอาทิตย์1วันค่ะ
ได้กี่โมงถึงกี่โมงคะ
8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นค่ะ
โอ้โหทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะเรียกว่าเกือบถึงดึกเลยนะคะอ่ะ
ค่ะ
ติดต่อเข้ามาพี่ติ่งได้ไหมครับร้านพี่ติ่งอยู่ตรงไหนคะพี่ติ่ง
ตรงนี้เป็นสี่แยกศรีวรานะคะเราจะอยู่ตรงข้ามกับรามคำแหง39แยก27นะคะหรือธนาคาร UOB สาขาศรีวราค่ะ
มาได้เลยนะคะขอบคุณพี่ติ่งมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่
สวัสดี
ติ่งคะเราแวะมาหากันใหม่นะคะ
ได้ค่ะ
พี่พศไปไหนกันต่อพี่พศ
เข้าสตู
ไปสดกันใช่ไหม
ใช่
ไปสดกันต่อเลยค่ะในสตูค่ะเชิญค่ะ ก้องซด
พชร์มู
นี่พี่พศขา
มาในสตูนี่เมื่อกี้ก็ถามว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไปกินเนี่ยมันอร่อยจริงเหรอทำไมคนในร้านไม่มีเลยคือตอนเราไปถ่ายทำอ่ะเราเกรงใจลูกค้าไงใช่
ไปแต่เช้าตรู่
เราเกรงใจลูกค้าว่า คนแบบเดี๋ยวคนเยอะแล้วมันจะแบบเข้าถ่ายทำลำบากเราก็เลยรอช่วงที่คนน้อยๆก็เลยต้องบอกท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
มันจะเกะกะเขา ค่ะ
วันนี้เราก็เหมือนเดิม
นำอาหารบางส่วนนะคะบางส่วนแค่ส่วนหนึ่งนะคะจากงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะที่จัดขึ้นที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะคะ
ใช่ ตอนนี้มีอยู่เลย
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 8 สิงหาคมนี้มีร้านกว่า100 ร้าน
ใช่ วันอาทิตย์นี้วันสุดท้ายป่ะ
ไม่ใช่วันจันทร์ค่ะวันจันทร์ค่ะวันจันทร์สุดท้าย
วันจันทร์วันจันทร์นะครับก็อย่าลืมไปเดินชมเดินชิมกัน
พี่พลรู้ไหมว่ามีอาหารกว่าพันเมนู
พันเมน
อันนีู้แค่ส่วนเดียวนะ
ใช่
ส่วนเดียวนะคะในงานนะคะอาหารของเรานี่นะคะบอกก่อนว่าจับต้องได้แล้วก็อร่อยนะคะ
เสาร์อาทิตย์นี้ไปเลยนะไปหาอะไรกินกันนะมีกรอบมีกรอบอะไรนะ
จับต้องได้แล้วอร่อย นี่อันนี้มีกรอบพิมพิรานะคะ
พิมพิลานะไม่ใช่พิมพิพายนะพิมพิลามีกรอบ
ร้าน ไม่ใช่พิมพิราค่ะเขาบอกร้านเขาจะมี3รสชาติพี่พศขาร้านนี้ขายดีมากๆขายหมดทุกวันนะคะ
มีรสชาติอะไรมาก
มีรสชาติดั้งเดิมค่ะรสชาติจะหวานกลมกล่อมกำลังดีรสใบเตยเนี่ยจะหวานแล้วกว่ารสดั้งเดิมหน่อยแล้วไม่กลิ่นหอม
อันนี้รสใบเตยอันนี้รสใบเตย
แล้วก็มีรสนะคะมะนาวโหมะนาวหาวมะม่วงหาวมะนาวโหค่ะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวประเทศไทยที่มีรสนี้ค่ะ
อันไหนน่าจะอันนี้หรือเปล่ามะนาวโหอ่ะ
น่าจะอันนี้นะน่าจะอันนี้
ไหนลองชิมซิมันแปลกๆอย่างมันต้องแบบมันต้อง
มันจะมีความอมเปรี้ยวนิดนึงพี่
เปรี้ยวๆเพราะว่ามะนาวโหมันเปรี้ยว
พศทายซิว่ากล่องเท่าไหร่อย่างเงี้ยกล่องเท่าไหร่
35
35 3 กล่อง100ราคาที่งานที่หนูจัดเนี่ยนะลิ้นติดโปรแฟร์เนี่ยพี่หนูบอกพี่เลยว่าจับต้องได้ราคาในงานราคาจับต้องได้ทุกอันเลยใช้ได้ไหม
อืม
มีความเปรี้ยวๆหน่อยใช่ไหมพี่พศ
ใช่ใช่อันนี้ทานรสใบเตย
อร่อยไหมอร่อยไหม
ก็อร่อย บางร้านหวานแสบคอแต่นี่ไม่หวาน
ไม่หวานบอกกลางกันพอดี
อืม
แต่อยากพี่พศกินอันนี้มากกว่าหมูสะเต๊ะมังกรทองอันนี้เป็นอันดับหนึ่งในเยาวราชอันนี้ข้างหน้าเลยนะคะบอกก่อนว่าหมูสะเต๊ะเขาดิฉันการันตีเพราะดิฉันเป็นคนชอบกินหมูสะเต๊ะดิฉันบอกให้เหยียบเลยนะคะหมูสะเต๊ะเขาเนี่ย เอาไว้ถึงเย็นก็ไม่แข็งเคยกินร้านหมูสะเต๊ะบางร้านไหมบางร้านเนี่ยไว้ถึงเย็นน่ะแข็งใช่ไหม
อืม
บางคนชอบแข็งๆแต่เราไม่ชอบแข็งๆเราชอบนิ่มๆ
ใช่ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเย็นๆมันจะไม่แข็งนะมันจะนิ่มนะ
มันมีบางเจ้ามันแข็งพี่
เหรอ
ลองกินดูอันนี้อร่อยจริงๆเพราะเขาหมักด้วยน้ำหมักของเขาเนี่ย2 วันไงพี่พศ
ทำไมให้พี่ลองกินตลอดพี่ก้องไม่ลองกินเลยเหรอ
เพราะพี่เป็นเจ้าแห่งการกินไงพี่กินมาแล้วทุกคนเลยกินก่อนหนุย
แหม น้ำหนักลดไป15 กิโลนะแต่ก็ลองชิมดูเพราะว่าเขาบอกอร่อยดูซิอร่อยจริงไหม
อันนี้นะหมักหมูเนี่ย2 วันนะด้วยสูตรหมักพิเศษน้ำจิ้มกลมกล่อมแล้วก็น้ำอาจารย์มีของเป็น3 รสด้วยค่ะอย่างเงี้ยพี่พศกล่องชุดเล็กอะ10 ไม้นะ120 20 ไม้240ปิ้งกันสดๆในงาน
เนื้อ เนื้อเขานุ่มแล้วที่สำคัญคือเนื้อแน่นมาก
แน่นไหม
แน่นไม่ใช่แบบบางๆแบบบางร้านน่ะ
แน่น บางบางร้านนี่บางบางบางมากเลยอีกครั้งมากินอีกครั้งไหม
อืม อืม
อ่ะต่อไปค่ะเป็นอาริชาขนมเปี๊ยะค่ะพี่พศร้านนี้ก็ขายพี่รู้พศรู้ไหมชิ้นเท่าไหร่ชิ้นละ10 บาท
ถูกมาก
ขายในงานลิ้นติดโปรแฟร์หนูราคาถูกมากและอร่อยมากเขาบอกไส้ขนมเปี๊ยะนี่เขากวนเอง 100%ไม่ผสมแป้งส่วนไข่ที่ใช้จะเป็นไข่แดงไข่เค็มนะคะที่แกะเอาจากไข่แดงของไข่เค็มอีกทีหนึ่งอร่อยจริงๆแล้วก็บอกว่าเน้นทำสดใหม่แป้งบางนะคะไม่แข็งเป็นไส้
อืม
signature เขาที่ไส้ที่แบบขายดีๆนะคะไส้ถั่วไข่เค็มค่ะแล้วก็มีไส้มันม่วงไส้ถั่วแดงไส้เผือกไส้งาดำไส้ถั่วฟักในงานขาย10 บาทถ้าแช่ตู้เย็นนี่นะพี่นะของอริชาขนมเปี๊ยะอยู่ที่7 วันถ้าอยู่นอกตู้เย็น 3-4 วันค่ะพี่พศ
นี่ท่านผู้ชมอันนี้ไข่เค็มป่ะไข่แดงป่ะ
มาดูสิ
เออใช่ถั่วไข่อันนี้อร่อย
เอาไม่กินไข่เค็มเหรอ
ถั่วไข่แดง นี่
แป้งเป็นไงบางนุ่ม
วางว่ารสชาติไม่น่า10 บาท
ทำไมอ่ะ
รสชาติน่าจะ30
จริงเหรอ พูดจริงปะเนี่ย
อร่อยอร่อย
นี่จริงใจปะเนี่ย
จริงใจไม่จริงโจ้นะ
ต่อไปนี้บ้านปลาทูมหาชัยอันนี้ก็อยู่กับหนูมาตั้งหลอดเลยเพราะขายดีจริงๆร้านนี้นะคะบ้านปลาทูมหาชัยนี่เป็นปลาทูนึ่งปลาทูเค็มปลาทูซาเตียะจากจังหวัดสมุทรสาครเขามีอายุยืนนานมามากเลยกว่า45 ปีร้านเขาเนี่ยนะปลาทูเขาจะเนื้อแน่นนะคะไม่เค็มมากใหม่แล้วก็เต็มคำ
อืม
จำหน่ายปลาทูหลากหลายรสมากๆแบบคัดสรรมาจากวัตถุเกรดเอมากเลยเมนูของร้านเขามีอะไรบ้างพี่พลรู้ไหม
นี่
อันนี้เป็นปลาทูนี่ก่อนเลยปลาทูนี่อันนี้ปลาทูนึ่งก่อนคุณดูปลาทูนึ่งอันนี้ค่ะคุณค่ะ
ปลาทูเค็ม
ขาวสวยอวบอ้วน
คอหักด้วยนะ
สั้นคอหักแล้วก็สดใหม่จืดมันไม่แข็งไม่เค็มไม่ค้าง
อันนี้ถ้าทายนะพี่ว่า200
อันนี้ 120 ใช่ไหมวะ
อุ้ยถูกมาก ใช่ใช่120
120 120พี่เอามาทอดกินน่ะ
ถูกมากแต่ถ้าไป ตลาด ไปอตกนี่200นะ 200 300 นะ
อันนี้ 120ในงานนะคะบอกก่อนว่าของบ้านปทุมมหาชัย และอีกอันหนึ่งค่ะคุณพี่ค่ะนี่ค่ะปลาทูเค็มค่ะอันนี้ค่ะเป็นปลาทูเค็มนะคะเค็มมันเหมือนกินก้อง
ซอย
ไม่เค็มมากอร่อยมันเหมือนกินพี่พศทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวต้มหรือข้าวเหนียวก็อร่อยด้วย
ลงไป ใช่
หั่นซอยพริกหน่อยบีบมะนาวซอยหอมโอ๊ย อร่อย
อันนี้ปลาทูซาเตียม
อันนี้ปลาทูซาเตีย
นะ ซาเตียไม่ใช่ซาเตียม
ซาเตียปลาทูสดเคี่ยวจากปลาทูสดในน้ำปรุงรสนะคะเรียกว่าสูตรเฉพาะทางร้านเลยเนื้อนุ่มน้ำอร่อยเนื้อนุ่มเนื้อนุ่มเหมือนก้องน้ำอร่อยเหมือนพี่พศไร้สารเหมือนก้องไร้สีเหมือนพี่พศแล้วก็ไม่มีผงชูรสด้วยนะคะ
ออกหวานนิด
ทานได้ทั้งตัวตั้งหัวจดเท้าเลยนะเอ้ยหัวจดหางค่ะ
หาง
กินข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากอันนี้เท่าไหร่พี่พศรู้ไหมอันนี้เท่าไหร่
แพ็คละ100
แพ็คละ100ปลาทูนี่ตัวเท่าไหร่พี่พศไทยปลาทูเท่าไหร่
ตัวละ50 บาทเองถูกมาก
50 บาทนี่ดูตัวทั้งมือกล้อง50 บาท นี่อันนี้ปลาทูอะไร
ปลาทูแดดเดียว
แดดเดียว
นะ
นะทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะซึ่งมีตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่8 สิงหาคมนี้
ใครไม่รู้จะไปไหนก็นี่ไปเลย นั่งรถออกจากบ้านไปเลยเซ็นทรัลเวสเกตแถวๆนี้เองแถวๆไหนนะเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่
บางใหญ่ รถไฟฟ้าถึงด้วย
ใช่
แล้วก็ศูนย์เขาเนี่ยก็ใหญ่โตมโหฬารบอกว่าสามารถที่จะไปหาของกินได้เยอะแยะมากมายเลยจริงๆคุณท็อปต้องไปคุณท็อปก็ยังบวชอยู่ไงตอนนี้
ไปเดินหาได้กินกัน
คุณท็อปบวชอยู่ที่สกลนครตอนนี้
ไปหาอะไรกินอยู่นอกจากที่จะเอามาวันนี้แล้วยังมีอีกหลายเมนูมาก
เยอะเพราะกล้องเอากุ้ยช่ายมาเปล่าหรือกุ้ยช่ายเจ๊พริกนะพี่พศ
เป็น
ร้านดังจาก ตลาดภูโอ้โห หมดทุกวัน
ใช่
นี่ขนมเบื้องที่พศกินเมื่อวานอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากขนมเบื้องโบราณนะ
ขนมไข่โอ้ยเยอะแยะไปดูกัน
ขนมไข่แล้วก็มีนี่ชาชูนะคะเป็นชาชูทอดกรอบแล้วก็มีนี่เจ๊พริกพี่พศอีกอันหนึ่งที่อร่อยไม่ใช้ไรขนมไทยอีกอันหนึ่งที่อร่อยคืออะไรไหมลูกชิ้น3 บาทลูกชิ้นไม้ละ3 บาทลูกชิ้นทอด
สีส้มๆใช่ไหมอร่อยลูกชิ้นนั่นนะกำลังขึ้นชื่อ
ไม้ละ 3 บาทอร่อยมากๆเลย จริงๆเดี๋ยวว่าจะชวนน้องโตโต้ทีมกล้องนี่ก็ไปกินดีไหมพศ
ดี
ไปกินอะไรดีอะ
ไปกินลูกชิ้นหรือไปกินอะไร
ไปกินลูกชิ้นกัน
โอ้ยลูกชิ้นเอ็นก็อร่อยนะ ลูกชิ้นเอ็นน่ะอร่อยฉันชอบลูกชิ้นเอ็นน่ะ
ไม่รู้โตโต้กินลูกชิ้นเอ็นหรือเปล่า
นะ
อ่ะเดี๋ยววันจันทร์บอกก่อนนะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยกันนะคะอย่าพลาดอยู่พวกเราวันจันทร์ตอนเที่ยงครึ่งนะคะเรามีพระเอกนางเอกโอ้ชื่อดังมาเยี่ยมเราที่ในห้องส่งเราเลยค่ะ
ใช่ ใช่วันนี้ หมดเวลาแล้ว
จะลาแล้วเหรอ
ลาแล้ว
เสาร์อาทิตย์นี้ไปไหนเพื่อไปไหนเสาร์อาทิตย์
เดี๋ยวไปชะอำเพราะเขามีคอนเสิร์ตริมทะเลไง
ระวังโรคนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จะไปคุยธุระแต่แบบเขามีงาน festival คอนเสิร์ต festival ที่ริมทะเลเราก็จะไป
เดี๋ยวก้องจะไปสามย่านมิตรทาวน์
ร่วมงานกับเขาหน่อย อ่า
ไปซ้อมพรุ่งนี้มีงานคอนเสิร์ตน้องกัฟ
อ่า
มี meet and greet น้องกัฟกัฟคณาวุฒิน้องมีนพีรวิทย์แล้วก็น้องก้าวนพเก้า
อืมนะอ่ะวันนี้
ต่างคนต่างไปเจอวันจันทร์นะ
หมดเวลา
รักษาตัวด้วยนะคะ
จะลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ